จุดชมวิวเขาดินสอที่เที่ยวชุมพรชมเหยี่ยวอพยพวิวทะเลภูเขาสุดอลังการ นับว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยน่าเที่ยวตลอดปีเลยสำหรับจุดชมวิวเขาดินสอที่เที่ยวชุมพรแถมเดินทางก็ไม่ลำบากมีเส้นทางให้รถเข้าถึงได้อย่างสะดวกสบาย ขึ้นไปก็สามารถชมวิวของทะเลและภูเขาได้แบบ 360 องศาสวยอลังแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยที่สำคัญบนเขาดินสอแห่งนี้ยังเป็นจุดชมเหยี่ยวในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมของทุกปีอีกด้วย แถมยังมีไฮไลท์สวยๆที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละช่วงเวลาของปี ถ้าไม่อยากพลาดจุดเช็คอินสวยๆแบบนี้ก็ตามมาเลยจุดชมวิวเขาดินสอเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ศึกษาธรรมชาติเขาดินสอ ตั้งอยู่บนเขาดินสอซึ่งมียอดเขาที่สูงที่สุดในอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรด้วยความสูงถึง 738 เมตร ทำให้เห็นวิวทิวทัศน์ของทะเลทั้ง3อ่าวได้แก่อ่าวบ่อเมาอ่าวทุ่งวัวแหล่นอ่าวสะพลีอย่างชัดเจน รวมถึงภูเขาขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมทะเล เรียกว่าเป็นจุดชมวิวที่มาครบแพ็คความสวยของทั้งทะเลและภูเขา และเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติที่สำคัญแห่งหนึ่งของชุมพรอีกด้วย นอกจากเป็นจุดชมวิวสวยๆของทะเลทั้ง3อ่าวแล้วที่นี่ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติในระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร เดินป่าสำรวจธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวอีกด้วย เป็นเส้นทางที่ไม่ลำบากและมีจุดพักตลอดทางแถมยังได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดอีกด้วยเมื่อเดินผ่านเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็จะไปโผล่ที่จุดชมวิวอีกฝั่ง ตรงนี้ก็จะได้เห็นภูเขาขนาดใหญ่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้หนาแน่น ตัดกับสีฟ้าของน้ำทะเลได้อย่างลงตัว ช่วงในที่มีเมฆหมอกปกคลุมก็ยิ่งทำให้วิวตรงหน้าสวยอลังการขึ้นไปอีก และยิ่งถ้าไปในช่วงพฤศจิกายนรอบๆจุดชมวิวจะมีทุ่งดอกปอเทืองออกดอกสีเหลืองอร่ามไปด้วยเนินเขา เพิ่มมุมถ่ายรูปสวยๆมาอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยคือ เทศกาลชมเหยี่ยววอพอปที่จะมีในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมของทุกปี ช่วงเวลานี้เองที่เราจะได้เห็นเหยี่ยวหลากหลายชนิดจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเหยี่ยวนกเขาพันธุ์จีน เหยี่ยวนกเขาพันธุ์ญี่ปุ่น เหยี่ยวหน้าเทา เหยี่ยวผึ้งและเหยี่ยวกิ้งก่าดำกว่า 200,000 ตัว อพยพหนีอากาศหนาวจากแถบไซบีเรียมายังพื้นที่แห่งนี้เพื่อหาความอบอุ่นและหาแหล่งอาหาร ใครที่อยากมาชมเหยี่ยวแนะนำให้มาช่วงเช้าตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆ เพราะน้องเหยี่ยวจะบินลงต่ำเห็นค่อนข้างง่ายหน่อยแถมอากาศก็ไม่ร้อนจนเกินไปด้วยการเดินทางไป จุดชมวิวเขาดินสอจากตัวเมืองชุมพรให้ใช้ถนนทางหลวงหมายเลข 3201 สายปะทิวชุมพรด้วยระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร ทางด้านซ้ายมือก่อนกิโลเมตรที่ 27 จะมีป้ายบอกทางให้ขึ้นไปยังจุดชมวิวเขาดินสอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ